ไม่มีไม่มีแตงกวา มีแต่มะเขือ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสำบายดีกันสุขทุกคนพี่น้อง
นี่แต่ผักเขียวเหรอ
อืม แม่โบจะกินขนมเส้น
เจียวแบบน้
อะไร โอ้ยจะกินขนมจีนน้ำยาซะหน่อย น้ำยาป่าน้ำยากะทิ
ำแล้วปที่เหรอ
เออเป่ากินป่ะ
อืม
เด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันเด้อ นี่ผู้ใดกินไปน่ะ
ตา
กินข้าวบ่แซ่บเลยมื้อนี้พี่น้อง
ไป ไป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 
มื้อนี้กินข้าวบ่แซ่บกินหยังก็บ่แซ่บ เจ็บท้อง กินหยังบ่แซ่บแถมยังไม่กินขนมจีนอีกสิเป็นยังไงอีกบุ บ่กินกะจักสิกินหยังมันบ่คิดมีแนวอยากเลยพี่น้องเอ้ย
ตุ๊กตา
อืม เปาจะกินปะล่ะกินก็ไปเอาเอาถ้วยมาแล้วก็ใส่น้ำใส่ซอสจะลูกไป
ตุ๊ก ตา นี่
อืมจะเฮ็ดหยังสิให้เขาเบิ่งรูปบาด อีกหน่อยเพราะกันเก็บกากเขา ว่าเม็ดกากดอกมันหยังก่อน
เม็ดดอกหญ้า
เม็ดดอกหญ้า ดำๆน่ะ กากบ่มีดอกคันเฮาบ่เก็บออกสิเวลาหนึ่งเวลาหยังสิกระดำปี้ปี้เด้อพี่น้อง บ่เป็นตากิน สิไปอั่น ให้เด็กน้อยไปธุระจ่ายค่าเน็ตค่าหยังให้สักยานตำรวจดันดัดดักด้าน เพราะว่ามื้อนี้อยู่อำเภอเขาเจ้า มีเกณฑ์ทหารแล้ววะเสียงว่า วันที่สี่วันที่ห้า เมษาเกณฑ์ทหาร มาเด้อกินขนมจีนน้ำกันหน่อย อืมผักกับพี่น้องเอ้ย ผักยังแน่ดอก อายุอาญาเลือกกินเอา ปลาก็กินอ่อน
มาแล้ว
อืม
มาแล้วครับ
อืม มันกินอะไรอ่ะ เราด้วยไหมเหรอใส่น้ำปลาไป
เนี่ย
มันอะไรมันเผ็ดไปเอาไอ้นั่นมา เดี๋ยวถ้วยกับซอสมาได้ยาทำให้
โอเค มามา
ใส่น้ำยาไม่ได้ เปาใส่น้ำยาไม่ได้มันเผ็ด
มาแล้วเหรอ
อืมมันเผ็ดเปาต้องกินใส่ ใส่ซอสใส่น้ำปลาเอาลูก หวานไปลุยกันทงน้ำ
ไม่เหรอ ไปไหน นี่
หืม ว้าวก็ถวยไงแท้ใส่ใส่น้ำปลาไปเนี่ย เอาน้ำปลามาไป เอาซอสหรือน้ำปลา อืม โอ้ยคุณนะ ไม่ยังเดี๋ยวเดี๋ยวมันดู
น้ำปลานั่นไงเปา
จะเอาน้ำปลาหรือจะเอาซอส
นั่นน่ะนั่นน่ะขวดขวดเหมือนโค้กอ่ะนี่นี่นี่ไม่ไม่ดูนิ้วดูนิ้วดูนิ้วพี่
ขวดที่มึงเลียไอ้เปา
ขวดพี่เปาเลีย เออนั่นน่ะน่ะตรงมือเปาอ่ะตรงมือเปาอ่ะเอออันนั้นแหละโอ้ยมึงจับอยู่อะนะ โอ้ยตำตำเหยียบเปาแตก ขวดแก้วน่ะแม่อยู่ตีนเปาเนี่ย
อืม
เออ
บ่มันจะเอาซอสบ่
บอกแล้วเอายาก
อืม
เอาซอสมันจังบ่ติดน้ำปลา
เอาน้ำปลานั่นละ
บ่มันจะเอาซอสบ่
นี่
อืม
ติ้งเสร็จแล้ว
อืม อืม
เอาใส่น้ำยาด้วยไหม น้ำยาเผ็ดนะลูกไม่ต้องใส่หรอกมั้ง
โอเค
เป็นนั่นจากหน่อยหนึ่ง
แม่นบ่
น้อยเดียวอะนะตอนเดียวเห็นมันน่ะนะ คนละคนละว่าเป็นพิธี
ฮ่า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  ฮ่า
โอ้ยยายกินยังก็สิกินน้ำอืมเอาโทรศัพท์ออกก่อนเดี๋ยวมันจะโดนโทรศัพท์ อืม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 ยายก็เลียมือนี่แหละ อืม
ง่ายเลยไปใส่หรอ
อืม
มันคือบ่กลับไปนอนบ้านตา
โอ้ยไปนอนหลัง น้ำมันจะคือเก่าเราอยู่น้ำไหน
นอนหม้องใดคือบ่ลุกสวยคือเก่า
ก็สวยดี
บ่แซ่บนะ กินหยังก็บ่แซ่บ
เวลาปกติ แต่ว่าหนูบอกไม่ปกติปกติคือเก่า มันตื่นสวย สวยสวย
สิเคยเห็นมันสิตื่นอยู่แล้วคันมันบ่ได้นึ่งข้าว อยู่ผู้อื่น มันต้องมีสิ่งจูงใจให้ตื่นมันจั่งตื่น
สะดือตื่นเรา
สิมาอยู่อยู่ตื่นนี่บ่มีทาง
นี่พวก
แต่บ่ลุกนะนอนต่อ นั่นล่ะเขาเอิ้นคนขี้คร้าน
เอา
ผักขาพี่น้อง อิหยังก็บ่อยากเลยมื้อนี้ กินบ่จูบเลยเหมือนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยดูไปตาแสบเนาะ
แซ่บบ่เปล่า อร่อยปะ ฮะ อร่อยปะ หืม หยังเก็ดหนังซั่นน่ะ อืมเสียงรถสิบล้อ รถสิบล้อแก่หินแก่ทรายไปเนาะมันแล่นเป็นตาหน่ายอีหลี อืม เป็นบ่มีแห้งเป็นสะลึมสะลือเป็น บ่สวงบ่วะ เป็นไงวะ เป็นไงรู้นี่แล้ววะอยู่ลุก อยู่ลุกไทย บ่ได้เมื่อยเด้แต่มันจะมันเป็นยังไงมันเป็นแบบบ่กระปี้กระเป๋าบ่ซื่นบ่สวงแหม บ่ว่าเฮ็ดเวียกเมียเด้บ่เฮ็ดเวียกเมียเด้แต่มัน เป็นจังไดบุในตัวนี่ ข้าวแป้นพี่น้อง จะผัดไทยเนาะ โอ้ ผักแป้นหรือว่าผักกุ้ยช่าย ปูปลาก็เต็มตู้เต็ม นั่นอยู่ หนึ่งเป็นนิ้นใหญ่ กินได้สามคำ ลองเอาเป่ากิน
โอ้โห
ยาย
กินทับบักใหญ่
ยายรักไทย ยายรักไทยเพิ่น
แซ่บ
เอเค
ยายรักไทยเพิ่นพี่น้อง อร่อยไหม อร่อยป่ะ ไอ้บนกินข้าวบ่แซ่บมันกินบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
มึง มึงบอกเปล่าไว้สิได้กินแซ่บ
เป็นยังไงบุเป็นแบบไม่เอาไหนเลยวันนี้คือ คือมันบ่เข้าทาแม่พี่น้องรสชาติแบบปากมันจืดมันสืดมันเป็นยังไงบุ ตั้งมื้อเช้านี่แล้วบ่แม่นตั้งมื้อเช้าตั้งมื้อคืนนี่ ปวดท้อง
ปาลินู โอ้ ปาลินู เอลปาลินูโอ้
แซ่บบ่
ปาลินู
กินไปเอ้ากินต่อคนนี้เอ้า
น้ำอีหยังเนี่ย
อ่ะมากินเนี่ย เราจะไปเฮ็ดเราจะไปเฮ็ดข้างแบบ ไปเฮ็ดข้างแบบกันบวบจ้อยุ่นไปตัดต้นแก่ไม่ให้มันบ่พอ
อืม
บักบวบกำลังสิเป็นดอกเป็นหน่วยพี่น้องดอกบวบมัน บักบวบมันเหี่ยดอก ปีที่แล้วปลูกไว้บัดนี้ หน่วยมันแก่บ่ได้เก็บมาไว้ ยายบนบ่อยู่เด็กหน่อยบ่เก็บมาบัดนี้มันก็เลยโลนลงน้ำมันนั่นเพราะฝนตกมาปีนี้มันก็เลยเกิด อิ่มแล้วไปเปล่า มีอย่างแต่แนวเหนียวเหนียวเนาะ เขาคือบ่เฮ็ดธรรมดามา
อืมแค่นั้น
หึ
เบิดเนาะเพราะว่าผู้เฒ่า
ข้าวเหนียวถั่วดำข้าวเปียก
ข้าวเปียกถั่วดำ
ข้าวเปียกถั่วดำพี่น้อง ทั้งกินทั้งเบิง ทั้งกินทั้งเบิงการ์ตูน
อืม
อร่อยไหม อร่อยกินกระเป๋าไหมครับอยากสิ กินกระเป๋าไหมครับ
ที่ป๊าป๊าไว้ก็
โอ้ยระเบิงเส้นขนมแน่นั่น ปานกบกินขี้ไก่เดียน หุ่นเสียงดูดอ่ะ โอ้ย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 อร่อย อร่อยไหม
ไม่รอ
อร่อย
งานงาน
มื้ออื่นมื้อเฮือสิได้พาเด็กหน่อย เฮ็ดแก้วเหรอพี่น้อง แก้วบอกแก้วอันปลาทูแก้วปลาแดกแล้ว ออเดอร์เริ่มจะเข้ามาอีก ใกล้สงกรานต์แล้ว พักฟื้นจักมือสองมือก่อนก็สิได้พาลุย เก็บตุนไว้ ขายช่วงสงกรานต์น้ำแล้วก็ เพื่อว่าสงกรานต์เจ้าของก็สิได้พักจังซี่นะ ผู้ใดมาซื้อ ก็เจ้ามาแต่ ต่างจังหวัดมาแต่บ่อนเฮ็ดงานเฮ็ดการอยากซื้อกลับไปฝากไปต้อนกันก็สิได้มีขายนะพี่น้อง อืม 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 เปากินอร่อยเลย คุณอีบ่กิน อีนั่นอีบ่กินนี่หยังน่ะเห็นบ่ นั่งกอจออยู่ใน โซฟา บ่กินหยังเลยจอยอีจอยแห้งจอยเหี่ยว
แม่ว่ามากินหยัง มันกินข้าวทอดไข่มันกินหวานเลยจนว่า
อืม กินมันเบิดนะเปล่าเด้อเสียดายของแล้วลูก ยายพอแล้วย้ายย้ายเข้าบ้านก่อนไปหาทักผ้าก่อนให้มัน เร็วๆก่อน เมื่อรุ่นสิได้เฮ็ดอย่างอื่น พี่น้องมื้อนี้บ่โอเค มื้อนี้ยายบนกินบ่โอเคบ่แซ่บ บ๊ายบายจ้า